บุรีครับ
ที่ลพบุรีเขาก็มีการจัดประชุมนะฮะ ในเรื่องของคณะทำงานขับเคลื่อนโครงการพัฒนาที่ดินพื้นที่ต้นแบบที่เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแบบอารยเกษตรครับที่หนองน้ำพลตำบลบางคูอำเภอท่าวุ้งเป็นโครงการตามแนวพระราชดำริเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 นะครับก็จัดขึ้นที่ห้องประชุมอาคารปฏิบัติการสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดลพบุรีมีนายปรัชญาเปปะตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานการประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแบบอารยเกษตรตามแนวพระราชดำรินะครับ จังหวัดลพบุรีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 นะครับ
ครับผมทั้งนี้นะครับสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดลพบุรีจึงได้ดำเนินการคัดเลือกพื้นที่สาธารณประโยชน์ครับพื้นที่บริเวณหนองน้ำพลตำบลบางคูอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีขนาดพื้นที่อยู่ที่68ไร่3งาน67ตารางวาครับหนังสือสำคัญสำหรับที่ในพื้นที่หลวงเลขที่นะครับลบ0133เลขที่ที่ดิน724เพื่อเป็นพื้นที่การเรียนรู้น้อมนำแนวหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและก็ทฤษฎีใหม่ประยุกต์แบบอารยเกษตรครับโดยแบ่งพื้นที่เป็น3ส่วนด้วยกันครับคุณผู้ชมจะมีส่วนที่1พื้นที่ปลูกพืชบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองโดยได้นำแนวคิดนะครับการออกแบบพื้นที่ลายวงกลมล้อกับลายเสื้อของตัวละครลิงทหารของพระนารายณ์อวตารมาเป็นพระรามในเรื่องของรามเกียรติ์วงกลม5วงนะครับเป็นตัวแทนของ5วงเวียนก็จะได้แก่วงเวียนศาลพระการวงเวียนสระแก้ววงเวียนพระนารายณ์วงเวียนพลล่มหรือว่าป่าหวายนะครับแล้วก็วงเวียนนิคมส่วนที่2ครับพื้นที่บริหารจัดการน้ำหัวคันนาทองคำก็ได้แนวคิดการออกแบบในพื้นที่นะครับพัฒนาพื้นที่เก็บกักน้ำขุดคลองไส้ไก่สร้างความชุ่มชื่นให้กับดินหลุมขนมครกนะครับหัวคันนาของทองคำปลูกต้นไม้แนวคิดป่า3อย่างประโยชน์4อย่าง5ระดับด้วยกันใช้ศาสตร์พระราชามาจัดทำในพื้นที่ให้ได้มากที่สุดครับและส่วนที่3นะครับพื้นที่ศูนย์เรียนรู้ลานอเนกประสงค์โรงเรือนได้แนวคิดการออกแบบพื้นที่ครับต่อยอดการพัฒนาปรับปรุงทำความสะอาดพื้นที่ให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานเทพื้นที่คอนกรีตในบางจุดครับเพื่อทำโรงเรือนสาธิต1โรงในรูปแบบที่เป็น Universal Design นะครับ ทั้งนี้เนี่ยคณะกรรมการก็ได้มีการร่วมพิจารณากำหนดให้วันเริ่ม Kick Off เนี่ยในการปรับปรุงภูมิทัศน์นะครับที่หนองน้ำพลตำบล บางคูอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีเนี่ยในวันที่ 19 สิงหาคมที่จะถึงนี้แหละครับ
ครับ